เสร็จแล้วที่เราทำมานั้น
ที่เขาเรียกชื่อ
สเต็กซี่โครงแต่ว่าอยากจะให้น้องปอช่วยตั้งอ่ะ
ซี่โครงหมู
สเต็ก
เซ็กซี่โครงหมู
สเต็กเนื้อปอ
แล้วใครจะกินล่ะพี่ เพราะว่า ชื่อมันมาทีแล้วนะมันจะทานยากก็ว่าครับ
เนื้อเหนียว <laughs> นั่นแหละดิใช่ไหมสเต็กซี่โครงหมู แล้วกัน
ซี่โครงหมูแล้วก็ ซอสสไตล์
ซอสครีม
ซอสสกาว
ซอสกาว
<laughs>
<laughs> แล้วใครจะทานล่ะคะ <laughs> โอเคกันเริ่มเลยดีกว่า
ผมไงครับคนแรกเลย โอ้โหนี่แหละผมรอมานานแล้วครับ
เรามานานแล้วตอนนี้ก็ช่วงเที่ยงพอดีเลย จิ้มได้นะ
อืม
โอมา
ว่าไม่ต้องจิ้มเลยครับ
จริงนะ
จริงๆพี่
หลอกปะเนี่ย
ไม่หลอก
จริงนะ
จริง
หิวหรือเปล่าแกล้งชมนะเนี่ย
ๆบ้า
<laughs>
<laughs>
น้องปอนนี่เป็นคนแบบว่าสนุกสนานเฮฮาเนาะไม่ซีเรียส
พี่บอกว่าผมไร้สาระใช่ไหม
ไม่ได้บอกไรสาระแต่คิดว่าเจ้าชู้หรือเปล่า
จริงๆคนเฮฮากับคนเจ้าชู้คนละแบบกันนะครับ
มันต่างกันยังไงมันก็คล้ายๆเคียงเปล่า
เจ้าชู้นี่คือต้องมีแฟนหลายคนนะ
อืม
ผมมีทีละคนนะฮะ
นี
จ่ ริง
แต่ตอนนี้ก็ยังก็มีแฟนแล้วใช่ไหมคะมีคนรู้ใจว่างั้นเถอะ
ๆใช่ครับ มีแฟนแล้วครับ
อุ๊ยบางคนเขาไม่กล้าพูดนะ
<laughs> ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วพี่ <laughs> ไม่ครับก็คือ จริงๆแล้วมันควรจะ ใช้ชีวิตที่มันเป็นความจริงให้มันหมดไปเลยดีกว่าครับ
อืม ไม่น่าล่ะเขาถึงเป็นพระเอกขวัญใจประชาชนนี่
นี่
ไงล่ะ
นี่ไม่ต้องชมมากผมก็ทาน <laughs> เนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วครับ
แล้วสาวๆแบบไหนที่น้องปอชอบอะ แบบสเปคอะคนนี้เป็นสเปคปะคะแฟนคนเนี้ย
จริงๆแล้วผมไม่ค่อยมีสเปคนะครับไม่ใช่ไม่ค่อยมีสิไม่มีสเปคหรอกเพราะว่าไม่อยากไปตั้งอะไรไปมาก คนเขาก็อาจจะตั้งเราเป็นสเปคเหมือนกันเราก็อาจจะไม่ได้อย่างสเปคของเขา100%เราก็ไม่ควรจะไปตั้งสเปคของตัวเองเยอะมากเพราะว่าถ้ามันคุยกันแล้วมันโอเคนั่นก็คือสเปคแล้วครับ
อืม
อยู่แล้วมันมีความสุข
อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วอย่างแฟนคนเนี้ยไปคบกันมากี่ปีแล้วคะ
อือหือ อืมตอบไม่ถูกนี่คือโดนโกรธอีกนะเนี่ย
เออนี่ดูอยู่เลยนะเนี่ย <laughs> จริงเหรอนานเลยเหรอ
<laughs> ก่อนผมเข้าวงการนะครับ
ไม่เจ้าชู้ละถ้าอย่างนั้นอะ
ไม่ค่อยรอดนะครับเคยพยายามแล้ว <laughs> จริงๆ
พลาดตลอด
คือแบบน่าจะเกมตลอดไม่ค่อยรอดอือหือก็เลยรู้สึกแบบว่าเราก็ไม่อยากให้เขา
อืม
เจ้าชู้เราก็ควรจะไม่เจ้าชู้บ้างเราควรจะเสียใจมากถ้าเรารู้ว่าเขามีกิ๊กอะไรแบบนี้นะ
โหคบกันมาตั้งนานน่ะนานมากๆเลยอะเนาะ
ใช่ไหม ก็ถามว่าจะแต่งงานไหมใช่ไหม
มัน ยังไม่ถามตอนนี้ <laughs> ยังไม่ถามตอนนี้รู้ว่าทำงานอยู่เก็บตังค์อยู่สร้างเนื้อสร้างตัวอย่างนี้
<laughs> จริงๆเราต้องช่วยกันเก็บตังค์ก็ได้นะครับ
จริงๆใช่ใช่
ใช่ไหม มันไม่มีความว่าพร้อมหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า ถ้าเราพร้อมมันจะไม่พร้อมหรอกก็แต่งไว้เถอะเดี๋ยวมันก็จะพร้อมของมันเอง
เดี๋ยวก็จริงใช่ใช่แล้วเราไม่คิดแบบว่าโอ๊ยเราอยู่ในวงการเราเจอผู้หญิงสวยๆเยอะแยะเลยอะ แต่เราก็ยังรักเดียวใจเดียวอยู่อะ แสดงว่าคนนี้ใช่แล้วเนี่ย
ผมเจอ ใช่แล้วไหม ก็คือตอนนี้มันยังคือผมไปทำงาน
ใช่แหละ
นะครับไม่ได้ไปจีบหญิง
เออ
ก็เลยไม่ค่อยมี ไม่จะเล่นละครกับใครก็ตามเล่นเรื่องอะไรกับใครก็ตาม
เล่นกับน้องแพทน้องแพทก็
คือหาคนสวยๆหน่อยนะ <laughs>
<laughs> เออ
ไม่ใช่แพทก็น่ารักครับคือบางที
น่ารักน่ารักเออ
เราทำงานแล้วเราได้เพื่อนเพิ่มได้น้องเพิ่มแบบนี้ครับผมรู้สึกแบบว่ามันดีกว่าการที่เราจะต้องเข้าไปแล้วแบบว่า ไปจ้องที่จะทำอย่างอื่นที่มันไม่ใช่การทำงานเพราะมันจะทำให้งานเรา
จีบคนนั้นคนนี้
ยากขึ้น ปกติมันก็ยากอยู่แล้วแล้วมันยิ่งมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องที่แบบว่า
เออ เออ
งูงี้งูงี้ไปจีบกันในกองเสร็จปุ๊บมีอยู่วันหนึ่งเลิกกันมาแล้วต้องถ่ายละครด้วยกันต่อโอ้โหตายเลยนะผม control ตรงนี้ไม่ได้หรอก อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างเคยเกิดเหตุการณ์แบบพรหมลิขิตกับน้องปอไหมคะสำหรับน้องแฟนน้องปอ
ก็คือว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้มารู้จักกัน
ตั้งแต่ตอนแรกที่ทำงาน
ใช่ครับ
แบงค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพบเจอกันในงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม หรอแล้วไปจีบได้ไง
ผมไม่ค่อยผมเป็นคนไม่จีบผมจีบผู้หญิงไม่เป็นครับจริงๆไม่มีใครจีบใคร
แล้วเขาเข้ามาจีบ
ผมว่ามันเป็นการ จริงๆผมเป็นคนแบบว่าถ้าผมเจอผู้หญิงที่แบบ สมมติผมชอบนะไม่ต้องสมมติหรอกผมชอบผู้หญิงคนนี้แหละถ้าผมได้เจอ ผมจะเสียความเสียศูนย์ได้หมดนะฮะแต่ถ้าสมมติเป็นแบบว่าถ้าผมไม่ได้แบบมีคิด
อืม
อย่างอยากจะจีบเขาอยากอันนู้นอะไรเงี้ยมันจะโฟลว์สบาย
ชู้สาวหรืออะไรเออ เขาบอกว่าผู้หญิงเป็นเพศที่เข้าใจยากน้องปอว่าจริงไหม
ๆยากไหมอะครับก็เข้าใจก็ไม่ยากอะครับ
อ่าตบมือให้ <laughs> เพราะบางคนชอบบอกว่าผู้หญิงอะเข้าใจยาก
<laughs> จริงๆไม่ค่อยยากมาก มันก็เข้าใจง่ายๆครับไม่มีอะไรหรอกว่าถ้าเราคุยกันเราเปิดใจกันนะมันก็จะไม่ผม ไม่มีอะไรที่มันลึกซึ้ง มากมายหรอก
น้องปอเคยอกหักไหมคะ
เคยครับ
จริงเหรอ ไม่น่าเชื่อเป็นไงร้องไห้ไหมน้ำตาหยดแปะ
ไว้สมัยเรียน มหาลัย
อ่า
ร้องเหมือนกันยอมรับมันร้องไห้
จริงเหรอ
เสียใจเสียใจ
ใครจะไปคิดปอทฤษฎีอกหักอ่ะ
ตอนนั้นผมเป็นในปออยู่ครับ
<laughs> เออเออ
<laughs> ฮะ
อกหักใช้ได้ไหมเนี่ย
อร่อยจริงนะพี่
จริงเหรอ
จริงผมไม่ได้พูดเล่น
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวช่วยทานด้วยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปทำขนมหวานให้น้องปอทานเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ จริงนะอร่อยนะ
Des baisers.
อร่อยจริง
Oui, je revois les beaux matins d'amour.
โอเคค่ะเมนูของหวานนะคะก็จะ
Nous vivions sous les toits.
เป็นนมถั่วเหลืองมีแมงลักเม็ดแมงลักนะคะมีแปะกล้วยนะคะเดี๋ยวให้น้องปอตั้งชื่อดีกว่านะคะ
Vous qui passez sans me voir, sans même dire bonsoir, donnez-moi un peu d'espoir ce soir.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปเสิร์ฟน้องปอก่อนแล้วกันนะ
J'ai tant de peine quand je garde un regard. Pour quelle raison ce soir passez-vous Sans me voir.